ตำบลแม่กร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ เนื้อที่ตรงนี้มี2งาน29ตารางวาครับ ราคาประเมินตรงนี้ 1,400 บาทครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะครับ นู่นครับจะเห็นดอยช้างอยู่ตรงนู้นครับ ที่ตรงนี้ขายพร้อมบ้านนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็ลานจอดรถได้อีก2คันครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ1ห้องครัว ตรงนี้ข้างในจะมีอีก1ห้องครัวครับ ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นไร่บุญรอด แล้วไอ้หลังนี่ปอดตั้งไว้19 รวมโอนเหรอ
19
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับ ที่ดิน ตั้งอยู่บ้าน ป่าสักทองครับ บ้านป่าสักทองหมู่13ครับ ตำบลแม่กร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ เนื้อที่ตรงนี้มี2งาน29ตารางวาครับ ราคาประเมินตรงนี้ 1,400 บาทครับ เลขที่โฉนด 9279 หน้าสำรวจ 4727 เลขที่ดิน 241 ครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะครับ ที่ตรงนี้จะอยู่บนเนินเขา บนเนินเขาครับ นู่นครับจะเห็นดอยช้างอยู่ตรงนู้นครับ จะเห็นวิวดอย ตำบลแม่กรครับ ที่ตรงนี้ขายพร้อมบ้านนะครับ ติดกับถนนคอนกรีตครับ ตรงนี้เขาทำ เป็น กั้นดินไว้อย่างดีแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวพังครับ นี่ครับ ตรงตัวบ้านครับ ตัวบ้านก็สร้าง โอ้โห น่าจะเกือบ1งานเต็มครับ สร้างบ้านไว้ กินเนื้อที่1งานเต็มครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตัวบ้านนะตรงนี้ เป็นที่จอดรถครับจอดรถได้2คัน ข้างบนอีก1คัน ตรงนี้อีก1คัน3คัน4คันได้ครับ ที่ตรงนี้มีห้องน้ำครับ1ห้องครับ ห้องน้ำ1ห้อง ห้องเก็บของ1ห้องครับ ตรงนี้มันจะออกรกๆหน่อยครับ มาเก็บกวาดอะไรก็ โล่งหูโล่งตาขึ้นครับ นี่ครับตรงนี้ก็ลานจอดรถได้อีก2คันครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวครับ ห้องครัวเปิดโล่ง อยู่ในเขตชุมชนครับตรงนี้ครับ ส่วนด้านหลังบ้าน ตรงนี้เขาจะปลูกต้นมะนาวไว้ครับ ผักเฮือก มะม่วงครับ ต้นกล้วยครับที่ตรงนี้จะสุดเขตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นคันดินตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเก็บของครับหรือว่าทำเป็นโรงจอดรถก็ได้ครับ นี่ครับ ขี่รถเข้ามาแล้วก็โค้งเข้านี่ได้เลยครับ ที่โซนนี้จะอยู่ใกล้สิงห์ปาร์คมากเลยครับ ใกล้ๆสิงห์ปาร์คเลย โซนนี้จะแพงมากเลยครับที่ดิน ตรงนี้ที่พร้อมบ้านเลยครับ ตรงนี้ก็ตามเขตรั้วตรงนี้เลยนะครับ
ผมใจตะกาวอ่ะโอ๊ตก็พอพูดด้วยตาย
ก็เข้าไปดูบ้าน
เปิดละ
เปิดแล้วกัน
จะว่าพอสวนยางพาราหลังอำเภอแม่ลาวอ่ะ
ยังงู แออย่างนี้มันได้ฮื้อเนาะ
เอาเบาออกอ่ะ
หมอออกอะเอาฮื้อหมดแล้วเนาะ
ไปเลย ซื้อไหม
ซื้อไหมอะ
เอากับหัวออกเนี่ยนะ
ส่วนตัวนี้ในตัวบ้านครับ ฝ้าก็ฉาบเรียบทั้งหมดแล้วนะครับ มีอยู่2ห้องนอน2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ1ห้องครัวตรงนี้ข้างในจะมีอีก1ห้องครัวครับ ก็เปิดพอห้องนอนกำได้ก่อน
เปิดประตูเลยนะ ถ้าสาวน้องห้องเนี่ย
<laughs> นี่ครับส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนก็มีห้องน้ำอีกครับ
เนี่ยกับที่เนี่ยนี่ร้านที่ใต้ดินนี่นะ นี่แล้วผมไปนั่นมันไปหายที่ได้นี่
ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำครับ
โอ้ นั่นเดี๋ยวจะที่พอเอาปึ้งใจว่า
เดี๋ยวถ้าผมได้เงินมากผมจะเอาคอมพิวเตอร์นะถ้าเหมือน
คอมพิวเตอร์
ถ้าเหมือนได้นักผมจะเอาธรรมดา
ผมไปส่งไอ้สิจะเอา400,000นะหรอกคอมพิวเตอร์ ไปเอาเม็ดจันอ่ะ
ส่วนจุดนี้จะเห็น
มันมาเอาไม่ได้นะเนาะ
เนี่ยมันต้องเพลงนี่ นี่เนาะ
วิวข้างล่างครับ
ส่งไว้แล้ว
นู่นครับดอยช้างครับ ถ้าตัดต้นมะม่วงตรงนี้ออกจะเห็นหมดครับเห็นวิวดอยช้างเลย มันติดต้นมะม่วงนะครับ
มา เขานี่ นั่นน่ะ ข้างหลังเขาก็
มันอยู่หน้าโจหน้าก็เป็นบุญรอด
มันติดซื้อหมายถึงว่าแบบท้อที่เป็นของพี่สาวผมนะ
อ๋อ ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นไร่บุญรอดครับ
แต่ผมมาได้โฉนดเนาะ
ไร่ของสิงห์ปาร์คเนี่ยนะบอกไหมนะ
เนี่ยพี่ผมแท้ๆพี่นะ
อืม
มาได้มาอยู่ก่อนผมเนาะแต่ทีนี้ เกณฑ์ย้ายไปอยู่ในยาวไว้ที่ผมว่าอยู่ในยาวแต่ขาวอ่ะ
ส่วนที่ดินตรงข้างๆตรงนี้จะเป็นเขตของถนนนะครับ
ย้ายไป3 ปี
เป็นถนนสาธารณะครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนั้นจะเป็นเขาคือหมู่ก้อนเนี่ยถ้าใครจะอยู่
นี่ครับเข้าตรงนี้มาครับ
บ้านนี่เนาะ
เป็นถนนสาธารณะขึ้นไปจนถึงข้างบนครับ
บ้านปากกาตองเนี่ยถ้าไผ่เป็นผัวก็ได้เป็นเมียก็ได้ถามีที่เกะกะอยู่
ข้างบ้นจะเป็นเขตของ
นี่ก็ได้ได้คือเขาได้ได้ก็คือปีผมย้ายไปยาวมันนี่ไอ้ตีนี่นะ
สำนักสงฆ์นะครับ
มันใกล้บุญรอดแต่ก่อนเขารถไฟฟ้าเนี่ยแล้วย่างไปงานบุญรอดอ่ะย่างแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็ไอ้เนี่ยเกิดเจ้ากุ้นอ่ะเกิดเจ้าฮั่นป๊บ
อ๋อ
เจ้าที่ว่า
มันเข้ามาทางนี้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวกันเนอะกี่ไร่ฮะ
ทางรถ
เกือบเช้าไร่อ่ะเจ้า จอดรถของปอ
อืม ปวดท้อ
ตอนมัน
มันเป็นหลังเวทีคอนเสิร์ตไอ้เคยมาเหรอ
สมัยที่เขาเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมัน
อ๋อ
ถ้าเคยมาจะหู้เลยเป็นหลังเวทีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอยู่นี่ใช่
ครับ
ทางเป็นมันจะมีเลาะนี่ไปนี่นี่
อืม
อยู่นี่พอ ก่อนนี่มาเอาข้าวโพดมาข้าวโพด
ตอนงานบุญรอดครับเข้ามาทางนี้ก็ได้ครับ
นี่มันก็เลิกกันนี่ไปนี่น้อยเดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นมาละ
อืม ปีนี้เป็นบัตรจ้างงานเนาะ
มันโควิดแต่อันนี้
แจ๊บแบบได้
เออ
ให้มีอยู่บอลลูน
บอลลูน
ถ้าบอลลูนมาขายเนี่ยนะเหมือนเจ้าถ้าเหมือนเจ้าหรือเหมือนแล้วไอ้ตูนเขามาซุก3 ปีเป็นห้องโน่น
โอเคก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
ได้ห้อง
<laughs>